ครับพี่น้องสวัสดีครับเบิ่ง รักต่างวัยเพิ่นน่ะ หาไข่มดแดง ก็หากินง่ายแท้ หากินแถวบ้านได้บ่ จะไปแย่ป่าเพิ่นเนาะ ป่าทั้งพูนล่ะพี่น้อง เอ้ามันสิข้ามน้ำได้
ครับ
เอา ทางเพิ่นบ่มีทางเข้าบ่ทางสนป่าเพิ่น
มีอยู่ ยัง
โอ้ไปหันกับพ่อน้ำบักจับอีกเด้อน่ะ
แล้วว่ายาวทาง
ฮ้อนจนว่าค่ำ
ทำไหนแดดอยู่ วานนี้ครับวานนี้
ฮ้อนประมาณเดือนห้าเนาะ
ครับ
จ้าว่าปานใดสิเซาฮ้อน นี่มันมีอยู่บ่ยามนี่
อันไหนครับ
ไข่มดแดง
มีอยู่บ่เด่น บ่เบิดเด้
บ่
แม่น หน้าแล้งมันหายาก
อืม
ใช่
อ๋อเขาเจ้าขุดแบบนี้เขาเจ้าขุดเฮ็ดหยัง
มันมีห้างอ่ะนะ
เขาเจ้าขุดไว้ตัน ใส่น้ำหน้าฝนบ่ ป่าเฮ็ดใจจะล่าดิพี่น้องนี่นะ
นายหมด นายหมด
เขาเจ้าขุดไปหมดตัวเนาะคลองเนาะ
มันก็ให้หนทางบ่อนหนทางออกทางไหน
ก็ไปนาบ่
ดินก็ได้ขามันเหี้ยนกระโดดไปใกล้ใส่ข้าวนักเรียนที่กันขาเหี้ยนกระโดด เขาเอาเจ้าจ้อหัวโตเขาตั้ง ตักเอาเลยแล้วนั่นหนะถ้ามันออกหนะ
โอ้ดังเลยด่าจ้ะเนี่ย
เออมันบดบ่ทันมันจะมาปล่อยมัน
เออ
สนมันนี่
เพิ่นนั่นมัน
มาเอามัน
ดัก โอ้แมงนั่นตัวนี้แมงกินูน
คืนนี่นะ
พี่น้องติดแมงกินูน แมงกินูนใหญ่เนาะ ตัวใหญ่
ไหนแม่แม่แม่ผมบ่ได้เนาะ นี่แต่แม่ที่นู่นแหละเข้าใจเขาบอกมาพี่เอา
โอ้นี่งานพี่น้อง มีอยู่บ่
ก้อนนั้นแด นี่ไงไข่มันแบบนี้ไง อืม เอาขึ้นเพิ่มขึ้นมายังหย่อนลง แบกขึ้นไป แบกเลย
โอ้หางใหญ่แต่
อืม ได้บ่ล่ะ
หางใหญ่แต่
ห่างห่างไปแล้ว
ทางเทิงบุญ
โอ้หางมันจากห่างแล้วนะ
เอาหางเทิงบุญ แต่ว่าหางใต้มันหางแล้ว เออเออโอ้ จำบ่ได้
เออ
บ่ได้ ดินไข่มันห่าง เออมันอยู่ห่างเทิงพุ่นพุ่นมันอยู่ห่างเทิงพุ่นบัดนี้ห่างเทิงได้ห่างเออกูจะลงมาเด้เตี้ย
ห่างนี่ อืมนี่ไม่ได้ดอก
มันข้างงาไหมเนาะ
ง่ายงอมันเลยง่าย มันอยู่เทิงมันเหรออ่ะ
ยากเนาะ
อืมเอายากเขาอยู่เหลือง บ่ทอห้างไปต่ำถ้ามามาห้างต่ำเฮีย
ฮะ
มันจะอยู่ห้างใหม่เลยห้างต่ำไม่น้อยกับใคร เอาก็เอาห้างไม่น้อย แบกเอาไปได้บ่ อันหมดโอ้ยมันสิความล้าหมดแดงอยู่นี่ลายเติบได้ ห้างอยู่ไหน อืมมามาบ่ได้บ่เอา
เอาบ่ได้นะ
ความ
กระตาเขาบ่ลม
อืม
กระตานเขาบ่ลม
นี่ไง
อืมไปหาบอลที่มัน นั่งไหน
ห้างทั้งสูงพูนห้างหมักใหญ่อยู่นะตะกี้ไม่กำลังตั้ง
เอาแล้ว
เอาแล้วแต่ว่ามันจับใหม่บ้าง มันก็บ่อยู่ต่ำแน่
เจ้าเอา
จำเอาเบิดละบ่หรอก แม่เขียนแม่เขียน
แดดก็ฮ้อนฮ้อนโทรศัพท์ก็ถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ย ใส่สองเครื่องสามเครื่องถ่าย
ไม่เข้า
มีบ่
ยังบ่ทันได้ทั่ว
โอ้โห
โอ้บ่ได้ห้างเนื้อมันใหญ่เลย
บ่ได้บ่อยู่สูงบ่
สูงโพดไง
โอ้ มันก็ไอ้หมดแดง เห็น แดงอยู่ใต้
ไปตรง
ล่าง
พอดีไปตรงเอาพอดีเห็นบ่
เออ
ไปสาวมันน่ะ ไปสาวมัน
ถึงบ่
ทำ
ต้องหาทางเข้านี่นะ เอากระตากอง่าออก ง่าแห้งออกมันเครื่อง โอ้ยไข่นะ ไข่ต้มอ่ะเนี่ย
ไข่เหี่ยหมดบ่ ก็ได้ใส่ไฟหมดหมดไหม ตีแมวดอก โอ้ไปหลายแล้วเพื่อน ตามมัน กินอาหารสันสูง
บิดเอานี่แล้วบิดมาใส่ปากกระตาโลดแล้ว ถ้าที่ไปทางตรงบ่ได้แล้วมันเป็นเครือ
ว่า
อืม
ต้องทางนี้
โอ้
ให้สลาด
โอ้ด่ะ
นี่ นี่ นี่นี่นี่ เรียบร้อย บ่มีเนี่ย
มีบ่
นี่
เนี่ยมีเยอะ
อ่ะ เรียบร้อย มาดิ ก็บ่ได้ท้องห้างน้อยเหมือนกี้นี่ดอกไปนี่พ่อ เรียบร้อยแล้วจะมาเอาอีกเอาไว้นี่ละ อิ่มแล้ว
อ่ะ
ที่ล่ะ
อ๋อโอ้คือตาดีแท้เอาบ่ อ๋อแย่รถ
ถ้าบ่มีก็บ่ต้องแหน่เอาเงาะเบิ่งมันมาอยู่ทางใต้ที่เด็ก อันนี้คืออะไร
สองห้างจ้ะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะมาเฮ็ดแห้งไปเด็ดแล้วมันบ่ลง
สองห้างห้างข้างล่างก็มี
กัดขาเจ้านี่
ตรงเลงตรงเลงโป๊ะปุงลงแปนลงแปนจะหมดงานที่กินมึงเด้อ ลงถงลงถงลงทาง
มีไข่อยู่บ่
โอ้
โอ้ไข่เต็มเลย
ต้องหมุน ต้องหมุน ต้องหมุน
เรื่องใดเท่า
เป็นจังไดมันก็ลงกระตาเลย มันปิวออกกระยามันเนี่ยหมุน เอาแบบนี้ นี้แน่นอน ลวงลวง พ่วงกูดาโลลงกระตา
ลงอยู่บ่
ลงตัว มันบ่ลงกับโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กลงที่
บ่ดิ
กระยามันแล้วแม่มันมันผง ไข่มันตกปากกระตา จะเลือดค่ะ กินนิดๆหน่อยๆก็ที่เป็นหยังมันได้
อ่อน ที่ห้างแห้งๆมันมีบ่
นี่ เอาห้างนี้ไปก่อน
คือเหมือน ไปแห้งๆนะ
ไปไหนรอด
พยายามมอง
เห็นบอกค่ะ เอาเครื่องกลางให้มันลงปากเลย
โอ้ ไข่เหี่ยวไปแล้วเหรอ
เออมันนำผิวกระยามันมันได้ตัวบอกนะเพราะว่ามันมีแต่ไข่เสียนมันบ่นัก
โอ้พี่น้อง เต็มขี้ดินเลยว่ะ อืม โอ้ไข่หน่อยๆมันเนาะ
มีอะไรบ่
เหี่ยวไร
แต่เหี่ยแม่อยู่หันละ เออให้มัน เหี่ยกินไปได้เยี่ย
มากัดขาขาวเจ้าเด้
เอาเฮ้ยทอก มันที่ข้าไปเบิด มันบ่คืออันนั้นเนาะ
ต้องสอกใส่คู่พร้อม
แป้งได้ แป้ง
อืม
เขาเอาไปชั้นแป้ง เอาไว้แต่นั้น
โอ้
ออกอันนั้นนะ
นี่บ่ โอ้
ใบตอง
จะเป่งเต็มเลย
เออแม่เป้งอะไรมันขัด
เออ
โอ้ผมชุดน้ำ
คั่ว คั่วแล้วก็ทอด
ผมใส่ป่าเนาะ
แซ่บขนาดแล้วไม่เป่งมันเนาะ
หน่อยมันบริส้มได้แม่เป้ง
อืม
มันใหม่
ไม่ติดคอ
บติดเอาไปกินน้ำยาจันดากินกับข้าวเป็นสีห้าสิบบาท
ห้องก็เสื้ออะไรวะดิ
สามสิบห้าสิบบาท
มื้อนี้กินอาหารชั้นสูงที่มัน อืม เป็นแม่เป่งเนาะเต็มเลย
ทอดไข่นะ คือดูสูงเนี่ย
คนก็ตรงออกพอดี
อืมไข่